ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของ Take Me Out ตลอด 10 ปีนะเพราะว่าก็Take Me Out เราทำมา 17 ซีซั่น นะครับความสนุกก็สตาร์ทตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นนี้จริงๆแล้วด้วย format ด้วยรูปแบบแข็งแรงมากนะครับบวกกับพิธีกรทั้งสองท่านในตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ก็ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทำให้รายการนี้ไปติดอยู่ในใจคนดูหลายๆคนนะก็จริงๆการเปลี่ยนแปลงพิธีกรก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจะไม่เคยทำเลยตลอด 10 ปีก็นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
เป็นมายังไงกว่าจะมาลงตัวเป็นพี่ไอซ์คะ
ก็จริงๆตัวรูปแบบของรายการมันก็จะกำหนดเนาะว่าบทบาทของพิธีกรผู้หญิงอย่างเงี้ยครับ เราจะอยู่ในเวทีแบบไหนเนาะจริงๆ ไอซ์ก็เป็นคนที่เหมาะมากนะครับเพราะว่าจริงๆเวทีเนี้ยเราต้องการพิธีกรผู้หญิงที่เป็นเพื่อนกับสาวโสดเนาะแล้วก็ถามอะไรให้สาวโสด ช่วยสาวโสดในการ investigate ผู้ชายว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงช่วยสอดส่องช่วยถามนะครับซึ่งไอซ์ก็จะเป็นคนที่ถามคำถามได้ตรงๆนะครับก็เป็นตัวแทนสาวๆทั้ง30 คนในโพเดียมได้เป็นอย่างดีครับ
พี่ไอครับมงลงที่เรา
มงลงค่ะก็จริงๆดูมาอยู่ที่บ้านนะเป็นคนดูมาเป็น10ปีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออรายการนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเฮ้ยผู้หญิงกล้าพูดจังเลยผู้หญิงคิดอะไรก็กล้าพูดคือปกติแล้วเนี่ยเราจะกล้าพูดต่อกับเพื่อนสนิทเราเท่านั้นที่แบบเฮ้ยแกคนนี้มันน่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่กับพอคนอื่นเราก็จะแบบเป็นอีกแอคนึงแบบว่าเออก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าเวทีเนี้ยมันทำให้แบบ คนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรแล้วก็กล้าพูดแบบนั้นมันเป็นเสน่ห์ของ Take Me Out อย่างหนึ่งค่ะแล้วก็ได้มาอยู่เฮ้ยเขากล้าพูดจริงๆแล้วไม่มีสคริปต์จริงๆอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเออเฮ้ยรายการเขาแบบว่ามีสคริปต์ให้ผู้หญิงพูดกันหรือเปล่าเพราะแต่ละอันคือมันแบบว่าเออมันก็แบบร้อนแรงอะไรเงี้ยเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็พอวันนี้มาได้อยู่มันไม่มีสคริปต์อะไรเลยอ่ะมันก็แบบเหมือนแบบ run ไปเรื่อยๆสนุกๆค่ะ
พี่ไอซ์ต้องงัดวิชาอะไรมาใช้บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะวันนี้ก็คือเป็นน้องใหม่มาหานาแล้วให้นาเป็นแบบว่าเป็นครูอะไรเงี้ยในการแบบพาไป
จริงๆกดดันไหมคะด้วยแบบรายการ10 ปีด้วยแล้วก็อ่ะพิธีกรใหม่เป็นที่จับตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ไอ
ค่ะก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรแต่ก็แบบว่าเข้าไปดูคอมเมนต์เหมือนกันนะเพราะว่าแบบว่าเอ้ยเขาคิดว่าเป็นใครกันอะไรเงี้ยค่ะก็กะจะไปเมนแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่อุบไปก่อน
ฝากทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับ
ก็ Take Me Out นะครับก็ผมเชื่อว่าคุณไอซ์มาเป็นพิธีกรคู่กับนาเนี่ยหนึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ยังไม่เคยเป็นพิธีกรร่วมกันมาก่อน จะสร้างความสนุกสนานและปรากฏการณ์อีกหลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นกับ Take Me Out แน่นอนนะครับความสนุกยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่เป็นไปในแบบใหม่เหมือนที่นาบอกมันเปิดกว้างมากให้กับใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วใส่ตัวตนลงมาให้กับรายการนะครับ ก็ยังไง Take Me Out นะครับก็ฝากทุกท่านฝากพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ทุกวันเสาร์บ่าย 2ทางช่อง 3นะครับเรายังอยู่แบบนี้แล้วก็ขอให้อยู่แบบนี้ไปอย่างที่น้าบอกคือซีซั่น11 12 13 ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ซีซั่น17แล้วครับ แต่ครบรอบ 10 ปีครับ
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อโอเค โอเค
เอา
ขอโทษที่หักหน้าครับ
ขอโทษทีครับ
โอเคค่ะมาใหม่
ผมไม่อยากให้ข้อมูลข่าวสารไม่ผิดไปครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็ขอให้มีนะครับไปเป็นปีที่10 11 12ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ตอนนี้ 17แล้ว
อันนี้ซีซั่น 17แต่ปี
ซีซั่น 17ไง
อ๋อ
ที่10นับไปนับมาก็งงเหลือเกิน
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เราครบรอบ10 ปีเรากำลังอยู่ในซีซั่น17ครับ
ฮะครับอยากเป็นวัยรุ่นครับอยากโตไปเป็นเด็กวัยรุ่นครับตอนนี้10ขวบแล้วครับ
ครับ